เวลาเปลี่ยนกรองเบนซินให้ลูกค้าเนี่ย เคยสังเกตกันไหมครับว่า ไม่ว่าจะแท้หรือเทียม มันจะมี ลูกศรบอกทิศทางอยู่ ทิศทางการไหลนะครับ คือทำมาให้เรารู้นั่นแหละว่าเราจะ ใส่ด้านไหนไปด้านไหนนะครับ ด้านขวามือนี่มาจากถังน้ำมันนะครับหรือมาจากก๊อกสุญญากาศ ส่วนด้านนี้ก็ไปเข้าคาบูนะครับ ทำไมก็ต้องต้องทำลูกศรมาบอก มันมีเหตุผลของมันนะครับที่เขาออกแบบมา ดูตรงนี้นะ เขาจะเอากองเนี่ย มาไว้ฝั่งนี้ ฝั่งที่เข้าคาบูนะครับ ส่วนฝั่งที่มาจากถังน้ำมันหรือก๊อกสุญญากาศจะเป็นอย่างนี้นะครับอยู่ฝั่งนี้ฝั่งขวามือ เวลาที่ น้ำมันที่มาจากถังนะครับ ก่อนที่มันจะออกมารูนี้ได้มันต้องผ่านการกรองเข้าตรงนี้นะครับผ่านกรอง แล้วถึงจะไปออกรูกลางนี่นะครับ ทำไมถึงทำแบบนั้นนะครับมันมีเหตุผลอยู่นิดนึงนะครับ